สวัสดีครับ ผมประยุนปิมปาทสม.อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครับในส่วนของบ้านสวนอคิรานะครับได้มีการพัฒนาคือเราทำเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับก็บริหารจัดการก็คือปลูกพืชผสมผสานปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับแล้วก็ลดการเผาคือเชื้อเพลิงที่เราทำการเกษตรเนี่ยถ้าเราเผาไปมันก็เป็นมลพิษทางอากาศแล้วก็เป็นมลพิษต่อระบบทางเดินหายใจนะครับผมมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านนำเศษวัชพืชที่จะเผาในการเกษตรนะมาทำปุ๋ยหมักเพื่อที่จะได้นำปุ๋ยหมักเนี่ยไปใส่พืชผลทางการเกษตรของเรานะครับได้ส่งเสริมในส่วนนี้ในการทำปุ๋ยส่วนประกอบของปุ๋ยนะครับที่เราได้เป็น Thailand Organic เนี่ยเราทำปุ๋ยสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งนะครับก็การทำปุ๋ยแบบไม่กลับกองนะครับแล้วก็ใช้ส่วนผสมก็คือมีพวกฟางข้าวพวกใบไม้ในสวนเนี่ยครับแล้วก็เอามาทำปุ๋ยโดยใช้ส่วนผสมก็คือขี้วัวมันจะเกื้อกูลกันนะครับก็คือเราเลี้ยงวัววัวถ่ายมูลออกมาเราก็เอามาทำปุ๋ยเอาไปใส่พวกข้าวก็จะได้ต้นข้าวฟางข้าวออกมาเอามาให้วัวกินนะครับมันก็จะหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยครับเป็นการเกื้อกูลกันนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีที่มาใส่พวกดินพวกอะไรเราเนี่ยที่เราปล่อยทิ้งออกไปอ่ะในลงแม่น้ำครับมันก็ไม่มีสารเคมีเจือปนมันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็คือพวกปลาพวกอะไรเนี่ยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำเนี่ยมันก็ไม่ตายนะครับเพราะไม่ได้เจอสารเคมีสวนเราถึงได้หนังสือรับรองจากกรมวิชาการเกษตรก็คือ Thailand Organic นะครับในส่วนของบ้านสวนอคิรานะครับเกษตรตามรอยพ่อนะครับเราก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ นำรูปแบบใหม่ๆมาใช้นะครับแล้วก็การทำโคกหนองนาโมเดลนะครับส่วนล่าสุดนี้ก็คือโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปายครับก็ได้ส่งเข้าประกวดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ได้อันดับที่1ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งมีหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับในส่วนของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับอนุรักษ์ป่าไม้นะครับซึ่งทำให้เรานะได้มีความภาคภูมิใจนะครับในส่วนของบ้านสวนอคิราเกษตรตามรอยพ่อครับ แล้วก็การทำเตาเผาถ่านนะครับเชื้อเพลิงอัดแท่งก็คือการทำถ่านไบโอชามาใช้ในการผสมปลูกพืชส่วนน้ำส้มควันไม้ที่เราเผาถ่านได้เนี่ยครับเราก็เอามาพ่นไล่แมลงเพื่อที่จะลดการใช้สารเคมีให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยที่ ไม่ให้สิ่งแวดล้อมข้างเคียงนะครับต้องเป็นปัญหามลพิษครับมันก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เราก็ยังได้ขยายเครือข่ายนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำเตาเผาถ่านให้กับชุมชนในส่วนของการศึกษาดูงานนะครับแต่ละปีที่มาศึกษาดูงานนะครับสถิติที่เราทำไว้เนี่ยก็คือเกือบ 4,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งมาศึกษาดูงานเนี่ยครับเทคนิคที่ให้เขานำเอาไปใช้ก็คือการลดการเผาจากพื้นที่การเกษตรนำวัสดุที่เหลือจากพื้นที่การเกษตรเนี่ยมาทำปุ๋ยไปใส่พืชผลของเขาทำให้ได้ปุ๋ยที่ปลอดสารเคมีพืชผักที่เขากินเข้าไปก็ไม่มีสารเคมีดีต่อสุขภาพเขาและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับนอกจากนี้เรายังได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆจากหน่วยงานราชการนะครับที่เข้ามาส่งเสริมนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของศูนย์เรียนรู้ต้นแบบหมู่บ้านปลอดการเผานะครับทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่เข้ามาส่งเสริมนะครับในเรื่องการสร้างเครือข่ายนะครับทำเป็นหมู่บ้านปลอดการเผานะครับในเรื่องการลดหมอกควันลดการเผานะครับในพื้นที่ในชุมชนนะครับ